เคยกำกับซีรีส์วายมาก่อนอยู่แล้วนะคะ พอต้องมากำกับหนังพีเรียดวายย้อนยุคของคู่วายดังอย่างซีนุนิวสำหรับผู้กำกับรุ่นใหญ่ออสบัณฑิตทองดีก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายเลยค่ะ บอกเพียงแค่ต้องเคาะสนิมการทำหนังก่อนนิดหน่อย เพราะไม่ได้กำกับหนังใหญ่มานานถึง สิบ ปีแล้วนะคะ ที่ตัดสินใจทำเรื่องดับแสงระวีนี้ก็เพราะเป็นหนังแนวสยองขวัญเป็นทางถนัดอยู่แล้วค่ะ
ถ้าเราจะอยู่ร่วมกัน ก็มาทำข้อตกลงกัน
ที่ผ่านมาพี่ออสเล่าว่าก็พยายาม
เราจะอยู่ห้องเดียวกันแค่ระยะหนึ่งเท่านั้น ทำดีต่อกัน
สร้างโปรเจกต์ใหม่ๆแต่ว่าตลาดหนังเปลี่ยนไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่
เวลาเจอที่หนึ่ง
โปรเจกต์ก็เลยไม่ได้ไปต่อ
และเรื่องนี้จะจบในหกเดือน
ช่วงนี้พอกระแสวายมาค่ะ
จากนั้นเราก็เลิกกัน
และต่อยอดคอนเทนต์กับนักแสดงมาในสายภาพยนตร์ เลยเชื่อว่านี่อาจช่วยปลุกชีพให้วงการหนังได้ไม่มากก็น้อย
บางครั้ง ผมฝันร้าย
หลังที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างจะซบเซานะคะ
แต่ผมแน่ใจว่า มันไม่ใช่แค่ฝันร้าย
โปรเจกต์นี้ที่ที่รับทำเพราะว่ามันมีโอกาสที่ผลงานจะทำให้คนกลับมาดูหนังในโรงก็คือแฟนคลับของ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 ภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ของนักแสดงชุดนี้รวมถึงแฟนคลับทั่วโลกเพราะฉะนั้นผลงานนี้นะครับมันอาจจะทำให้ ผลงานผมได้ทำให้คนดูได้ทั้งประเทศได้มากขึ้นแล้วก็รวมถึงต่างประเทศด้วยก็เลยคิดว่าอันนี้แหละน่าเหมาะสมที่เราจะกลับมาทำผมว่ามันยังไม่อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงไปขนาดที่ว่าเราต้องเอาฐานแฟนคลับมาเป็นเป็นตัวหลักก่อนอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ไม่เป็นการที่เรียกว่าเป็นโมเดลที่ทดลองเป็นโมเดลการทดลองมากกว่าคือว่าลองดูซิว่าเมื่อก่อนนี้คือทำหนังให้น่าสนใจแล้วเรียกคนดูมาว่าใครสนใจมาดูแต่นี้ลองดูว่าคนดูสนใจอะไรก่อน
ช่วงที่ผ่านมาอาจไม่ได้ทำหนังยาวก็จริง แต่พี่ออสบัณฑิตยังมีงานกำกับต่อเนื่องนะคะ หลังหนังยาวเรื่องพุ่มพวงก็มาลุยงานละครอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะมาทำซีรีส์เต็มตัว ส่วนงานภาพยนตร์ไม่เคยทิ้งค่ะ เพราะยังทำหน้าที่ร่วมกับสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยอยู่ตลอด แล้วก็ยังเป็นวิทยากรสอนทำโครงการต่างๆด้วยค่ะ